ขึ้นได้
ใช่ของคุณพ่อเป็นยี่สิบก็ได้นะ ฝั่งนี้ยี่สิบเอ็ดก็ได้ไม่เท่ากันก็ได้
อ๋อ อันนี้ออโต้ดันขึ้นเหรอ
ใช่ครับกด auto คือเขาจะรักษาอุณหภูมิยี่สิบองศา แล้วค่อยๆเบาพัดลมลงนะครับ
ในพัดลมนี่
อ่าใช่ครับพัดลมตัวนั้นอ่ากดลงได้เลย
กดลงนะ
หน้าจอเป็นเก้านิ้วพร้อมแผนที่นำทางแล้วก็กล้องถอยจอดนะครับ ฝั่งขวาจะมีตัว Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับพี่ฝั่งขวานะ ฝั่งซ้ายจะเป็นควบคุมเครื่องเสียงในพวงมาลัยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เข้าเกียร์
จอด
D แล้วออกเดินทางได้เลยครับ
จอดจอดจอดพีอยู่ใช่ไหม
จาก ใช่ครับเหยียบเบรกนะ
โทรที่นี่อ่ะ
อันนี้เป็นเกียร์ถอยนะ แล้วก็มาที่เกียร์ D อ่ะครับผมขึ้นขึ้นด้านนู้นเลยครับพี่เกียร์
ดียัง
D
ดียัง
ดีแล้วครับผม
ไหนไหน
ดีตรงมุมซ้ายหน้าจออ่าใช่ครับผม
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมโอเค
ถ้าคุณพี่ดันก็หาตัวจะเป็นฟังก์ชันเกียร์ธรรมดานะ นี่ครับจะเป็นเกียร์หนึ่ง
เป็นหนึ่งอ๋อ
ดันขึ้นเป็นเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกนะครับ
อ๋อ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกช่วงความเร็วนะ
อ๋อ อ๋อ
เอาไว้ขึ้นเขาหรือว่าเร่งแซง
อ๋อ
เนาะ
อ๋อโอเค
สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ทุกช่วงความเร็วนะครับโดยที่เราไม่ต้องหยุดรถนะเนี่ยพี่เติมคันเร่งนะเดี๋ยวปลดให้ปุ๊บเลย อ่าปลดแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะ
โอเค อ๋อพอกดคันเร่ง
ใช่ครับ ก็เบรกมือจะปลดให้อัตโนมัตินะ ในกรณีที่เราลืมปลดเนาะแต่เงื่อนไขเราต้องคาดเอ่อเข็มขัดนิรภัยตลอดนะครับ
ครับครับ ไอ้ตรง มุมแคบอ่ะ
ครับ
คือวิสัยทัศน์ในการมองด้านข้างอ่ะ บางทีเราต้องนั่นอ่ะ คือใหม่เนาะมันต้องระวังหน่อย
ใช่ครับ เมื่อกี้เป็นเสียงเตือนเอ่อออกนอกเลนครับพี่
เหรอ
อ่าใช่ครับ มีแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะ
อ๋อมีแจ้งเตือน
ใช่ครับ ก็คือ
ถ้าเกิดเราไม่ไม่เอาได้ไหม
อ่ามันสามารถปิดปิดการตั้งอ่าปิดได้ครับ
ปิดได้ใช่ไหม
ตั้งค่าปิดได้ ครับ
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car.
ตรงนี้นะคะ ลบเกียร์บวกเกียร์เห็นไหมคะ อันนี้ลบลงให้นะคะ มันจะมีสองข้างดึงเข้าหาตัวเองค่ะ ข้างขวาจะเป็นการบวกค่ะเฮียส่วนด้านซ้ายจะเป็นการลดเกียร์ลงนะคะ กรณีที่เราขับขี่ใช้ทั้งด้านอ่าทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็ขับขี่แบบเกียร์ธรรมดา ก็สามารถใช้ paddle shift ตรงนี้ได้นะคะ
Okay.
I think I'm going
แล้วก็ในส่วนของรถรุ่น Ultimate ของเราเขาเรียกว่ามีระบบ เอ ดี เอ เอ เอส นะคะ ระบบความปลอดภัยขั้นสูงของ Isuzu ก็จะมีระบบควบคุมความเร็วคงที่ก็คือ Cruise Control นะคะ อันนี้เฮียใช้ได้อยู่เนาะ แล้วก็จะมีเป็นก็เรียกว่า Stop and Go ก็คือสามารถตั้งระยะห่างคันข้างหน้ากับคันของเราได้นะคะ ในการขับขี่ โดยเราจะใช้ความเร็วของคันข้างหน้าในการขับขี่นะคะ ยกเว้นคันข้างหน้าใช้ความเร็วเกินกว่าที่เราตั้งไว้ แต่ถ้าเราเข้ามาใกล้เขาจะวัดระยะเลยค่ะว่าแค่นี้เราต้องจอด
I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab.
อันนี้จะเป็นกรณีที่เราล็อกรถนะคะแจต้องอยู่ที่เรานะ เดินเข้าไปค่ะ ในระยะที่ใกล้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถอยเขาเรียกว่าถอยที่กัน แล้วเดี๋ยวฝาท้ายเขาก็จะเปิดให้ อันนี้คือวิธีการเราไม่ได้หมายถึงว่าเราปลดล็อกรถแล้วเซ็นเซอร์จะทำงานไม่ใช่ รถจะต้องอยู่ในสถานะที่ถูกล็อก แล้วเจ้าของแบกของมันหนัก แต่สมมติว่าถ้าจะปิดฝาน้องเอทำยังไง เราทำเหมือนเดิมค่ะ นะคะ แล้วก็เราก็ถอยฟังได้ยินเสียงเซ็นเซอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาปิดฝาท้ายลง สะดวกสบาย
ชื่อมานะคชศรี อาชีพรับราชการ เห็นรถตรงนี้มันสูงสมรรถนะการมองอะไรมันกว้างใช้งานได้ดีเลยทดลองขับดูว่าแล้วทีนี้มันก็โอเคอยู่ ทดลองขับแล้วมันมันน่าจะตอบโจทย์เราได้นะว่าคือสามารถที่จะไปเที่ยวไกลๆได้ดีสมรรถนะพวกยางพวกเครื่องยนต์มันก็ใช้ได้
สายันจันทนาครับ ธุรกิจส่วนตัวแผ่นเมทัลชีตครับ เคยใช้รถอีซูซุครับ เปลี่ยนแปลงครับนิ่มแล้วก็เหยียบพุ่งขึ้นครับ
พันจ่าเอกนิกรกุหลาบอ่ำครับเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐครับของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจที่จะซื้อซื้อรถนะครับผม อ๋อก็ถือว่าเป็นรถที่ที่น่าใช้นะครับก็หลังจากการเทสก็โอเคนะครับถือว่าเป็นทุกอย่างก็ดีหมด